กำแพงเพชรค่ะ แล้วก็ อุดรธานีค่ะ อ่ะ หยิบไมค์จากพี่แป๊บนึงนะ sorry นะฮะ แป๊บนึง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 นะทุกทุกคนทุกคน มา แบบว่าสวิตช์ไมค์ก่อน อ่ะสัมภาษณ์คู่กันเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะน้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนนทิติรัตน์แสงแดงค่ะ มิสแกรนด์กำแพงเพชรเอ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 
ๆ กำแพงเพชรของมิสแกรนด์นี่ถือว่าอยู่ในภาคไหนฮะ
ช ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือถือว่าเป็นภาคที่ปีนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยน่ากลัว
อ่า
ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เรามีลุ้นนะว่าจะแบบว่าเข้ารอบถึงรอบไหน
ก็แอบลุ้นเหมือนกันค่ะ ก็ต้องทำการบ้านอย่างดีอีกเหมือนกัน เพราะว่าถามว่าถามว่าต่อให้ไม่น่ากลัว
ฮะ
แต่ก็ก็ยังต้องแอบหวั่นเกรง <laughs> โอเค
ฮะอ่ะสำหรับภาคข้างๆเราก็คือแบบว่า แซบสีเสื้อ แล้วก็รวมไปถึงการแข่งขันในอีสานก็แซบอีกปีหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ปีนี้เอ่อก็ เอ็ม จี ที เจ็ดสิบสาม อี้ถิงอทิตยากรบุญอุ่น มิสแกรนด์อุดรธานี
ชื่อเล่นชื่อ
อี้ถิงค่ะ
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าดอกทิวลิปค่ะใช่
อ๋อหนูเป็นคนจีนปะ
ใช่ค่ะครึ่งจีนค่ะ
ลูกครึ่งจีนอ่ะนะดูแบบว่าใส่ฝ่อมากเลยอ่ะ
ใช่
你可以讲中文吗？
一点点呢。
อ๋อ你
<laughs>
几几点睡觉？
呃，今天我不不睡不睡，呃，还没睡觉，
还没睡觉อ๋อ 哦你累吗？
不累，
อ๋อพูดจีนได้
我很漂亮。
เจออีกคนนึง อุ๊ยอันนี้ก็คุยกับหมอข้าวโพดได้สนุกเลย
ใช่ค่ะมันก็ไปทักพี่พี่พี่หมออยู่
ฮะ เอออะ
ใช่
ให้น้องๆเล่าอาชีพที่ทำกันอยู่หน่อยฮะว่าตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพอะไรกัน
ได้ค่ะก่อนเลย
ก็ตอนนี้นะคะถิงนะคะเพิ่งเรียนจบนะคะจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะคณะนิเทศศาสตร์สาขา Advertising
เอแบก
ใช่ค่ะ เอ แบค แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วยคุณแม่ทำธุรกิจที่บ้านอยู่นะคะเป็นเกี่ยวกับ digital marketing ค่ะ
อ่ะอีถิงนะคะเพิ่งเรียนจบนะคะ
ค่ะสำหรับแนนค่ะก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นฟรีแลนเซอร์ค่ะก็เป็นผู้หญิงเบตเตอร์เลต <laughs> เป็นผู้หญิงเบตเตอร์เลตค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ก็หลักๆก็จะรับงานเป็นพิธีกรส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เป็นนายพิธีงานแต่งด้วยทำงานอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับอ่า organizer wedding ค่ะ
ลองโชว์ step ได้ไหมคะณจุดๆนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ณจุดๆนี้นะคะก็ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของงานนะคะแถลงข่าวของซีรีส์ค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ เอ็ม จี ที นั่นเองค่ะนะคะเรื่องหยุดฝนกลิ่นสนิมนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าคู่พระนางในเรื่องนี้ค่ะนั่นก็คือพี่อิงฟ้าแล้วก็ชาพี่ชาลอตนั่นเองนะคะและที่สำคัญค่ะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำแล้วก็เซ็นสัญญากันไปมันๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านอย่าลืมนะคะติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะกับหยุดฝนกลิ่นสนิมซึ่ง มีข่าวว่าจะได้ on air ให้พวกเราได้รับชมกันในช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆเลยน้องๆสมัยนี้โอเคขอบคุณนะคะอ่ะได้รู้จักน้องๆสองคนแล้วนะ